สำนักงานส่งเสริมสหกรณ์กรุงเทพมหานครพื้นที่ สอง ได้ดำเนินโครงการเสริมสร้างสมดุลชีวิตคนทำงานประจำปี สองห้าหกเจ็ด เพื่อให้เป็นไปตามที่กรมส่งเสริมได้กำหนดให้หน่วยงานในสังกัดส่วนกลางและส่วนภูมิภาค ได้พัฒนาและปรับปรุงสภาพแวดล้อมของสถานที่ทำงานอย่างเหมาะสม และเอื้อต่อการมีความสมดุลที่ดีระหว่างสุขภาพและชีวิตคนทำงาน ภายใต้หลักสี่ประการคือ สะอาด ปลอดภัย สิ่งแวดล้อมดี และมีสุขนิสัย เพื่อเป็นการส่งเสริมและสนับสนุนให้การดำเนินโครงการเสริมสร้างสมดุลชีวิตคนทำงาน สำนักงานส่งเสริมสหกรณ์กรุงเทพมหานครพื้นที่ สอง จึงได้ดำเนินการดังนี้ การสนับสนุนขององค์กร ดำเนินการโดย ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมสหกรณ์กรุงเทพมหานครพื้นที่ สอง ได้กำหนดนโยบายเกี่ยวกับการเสริมสร้างสมดุลชีวิตคนทำงาน และอนามัยสิ่งแวดล้อม มีการวางแผนดำเนินกิจกรรม พร้อมทั้งสั่งการเป็นลายลักษณ์อักษร และปิดประกาศให้ผู้ปฏิบัติงานทุกคนรับทราบ การติดต่อสื่อสาร ดำเนินการโดย กำหนดวิธีการติดต่อสื่อสารภายในองค์กรอย่างมีประสิทธิภาพ ในเรื่องของเสริมสร้างสมดุลชีวิตคนทำงาน และอนามัยสิ่งแวดล้อม โดยมีคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงาน คำสั่งแจ้งเวียน ให้บุคลากรในหน่วยงานได้รับทราบ การตรวจติดตาม ทบทวน และประเมินผล ดำเนินการโดย มีการตรวจติดตาม ทบทวน และประเมินผล การดำเนินงานด้านเสริมสร้างสมดุลชีวิตคนทำงาน และอนามัยสิ่งแวดล้อมในองค์กร เพื่อให้มั่นใจได้ว่าการดำเนินงานตามแผน และมีการตรวจสอบผลการดำเนินงาน การมีส่วนร่วมของผู้ปฏิบัติงาน ดำเนินการโดย เปิดโอกาสให้บุคลากรมีส่วนร่วมในกิจกรรม เสริมสร้างสมดุลชีวิตคนทำงาน และอนามัยสิ่งแวดล้อม โดยมีบุคลากรเข้าร่วมไม่น้อยกว่าร้อยละเก้าสิบ เกณฑ์สะอาด ปลอดภัย สิ่งแวดล้อมดี มีสุขนิสัย ได้ดำเนินการให้เป็นไปตามเกณฑ์การประเมิน เช่น กำหนดพื้นที่ใช้งานอย่างชัดเจน โดยแบ่งเป็นพื้นที่เพื่อการปฏิบัติงาน พื้นที่สำหรับพักผ่อน สำหรับเครื่องดื่ม มีป้ายผังหน่วยงาน โต๊ะทำงานมีป้ายชื่อ และตำแหน่งของผู้ปฏิบัติงาน มีวัสดุอุปกรณ์วางไว้อย่างเป็นระเบียบ บริเวณห้องทำงาน พื้นทางเดิน มีความสะอาด ไม่ลื่น หากมีพื้นที่ต่างระดับ ก็จะมีสัญลักษณ์แสดงให้เห็นอย่างชัดเจน แต่ก็จะมีบางพื้นที่ของอาคารที่ชำรุด อยู่ระหว่างการปรับปรุงอาคารของผู้รับจ้าง มีจุดรับประทานอาหาร มุมกาแฟ โดยมีการจัดวางอุปกรณ์อย่างเป็นระเบียบ มีป้ายผู้รับผิดชอบชัดเจน ตู้เก็บเอกสาร แสดงชื่อแฟ้ม ลำดับเลขที่แฟ้ม ดัชนีรายชื่อแฟ้มของตู้ ชั้นเอกสาร อย่างเป็นระเบียบและสวยงาม มีป้ายชื่อผู้รับผิดชอบ ไม่มีฝุ่นและคราบสกปรก วัสดุอุปกรณ์สำนักงาน สภาพพร้อมใช้งาน มีการทำความสะอาดอย่างสม่ำเสมอ มีป้ายชื่อผู้รับผิดชอบดูแล ปิดทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งาน เกณฑ์ปลอดภัย ได้ดำเนินการให้เป็นไปตามเกณฑ์การประเมิน เช่น กำหนดแผนป้องกันและระงับอัคคีภัยของหน่วยงาน เครื่องใช้ไฟฟ้าอยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน มีป้ายกำหนดเวลาเปิดปิด มีป้ายกำกับจุดจอดรถ เกณฑ์สิ่งแวดล้อมที่ดี ได้ดำเนินการให้เป็นไปตามเกณฑ์การประเมิน เช่น มีแสงไฟที่เพียงพอต่อการทำงาน มีป้ายกำหนดเวลาเปิดปิดเครื่องปรับอากาศ ตั้งอุณหภูมิเหมาะสม มีป้ายชื่อผู้รับผิดชอบ มีที่รองรับขยะ แยกขยะเปียกและแห้งอย่างเหมาะสม และมีการเก็บขยะออกจากห้องทำงานทุกวัน เกณฑ์มีสุขนิสัย ได้ดำเนินการให้เป็นไปตามเกณฑ์การประเมิน เช่น มีป้ายสูบบุหรี่ มีกระดานให้ความรู้ หรือข้อมูลทางสุขอนามัย การป้องกันโรคระบาด กำหนดให้บุคลากรออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ และกำหนดให้ทุกวันพุธเป็นวันออกกำลังกายของสำนักงานส่งเสริมสหกรณ์กรุงเทพมหานครพื้นที่ สอง สำนักงานส่งเสริมสหกรณ์กรุงเทพมหานครพื้นที่ สอง จะดำเนินการตามโครงการเสริมสร้างสมดุลชีวิตคนทำงานอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้บุคลากรมีความสุขในการทำงานต่อไป